กรี๊ดทั้งห้าง แม่ลำยอง นุ่น วรนุชโผล่เซอร์ไพรส์ไอวัน ยอช ยงศิลป์กลางเวที เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงเด็กที่ตอนนี้ได้โด่งดังไปไกลถึงต่างประเทศ อย่างไรก็ตามด้านบรรดาแฟนคลับต่างก็เอ็นดูกันไม่น้อยพร้อมกับออกมาโพสต์เชิญชวนเป็นเสียงเดียวกันว่า หากมีคอนเสิร์ตหรืองานมีตติ้งให้แต่งชุดในละครลำยองไปร่วมงาน และยังเรียกชื่อด้อมอีกว่า ด้อมลำยอง อย่างไรก็ตามชื่อด้อมและเทรนด์ชุดแฟนมีตเป็นเพียง ความเอ็นดูของแฟนๆเท่านั้นเพื่อความบันเทิงและเอ็นดู ยอช ยงศิลป์หลังจากที่เคยมีผลงานดังอย่าง ทองเนื้อเก้า ที่เจ้าตัวเคยรับบทเป็น วันเฉลิม นั่นเอง แน่นอนว่าคนในวงการมากมายต่างก็เข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับทาง ยอช กันเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะทาง ด้านของ ป๋อ ณัฐวุฒิ และนุ่น วรนุช ที่เคยร่วมเล่นละครเรื่อง ทองเนื้อเก้า กับยอช ในบทบาทของพ่อและแม่ มา ก่อนหน้านี้ซึ่งถือว่าเป็นผลงานที่แจ้งเกิดให้กับเจ้าตัวอีกด้วย ล่าสุด แม่ลำยอง นุ่น วรนุช ก็ได้โพสต์ภาพ ได้นำดอกไม้มาแสดงความยินดีด้วย พร้อมข้อความระบุว่า เอช บี ดี and Congratulations to my son your chat yours ขีดล่างอย่างอินซึ่งทางด้านหนุ่มซึ่งยอช ยงศิลป์เผยว่าดีใจพี่นุ่น วรนุชโผล่เซอร์พรโซกลางเวทีส่วนตัวไม่ได้เจอกันราวห้าขีดกลางหกปี แล้วแซวขำๆเห็นหน้าอีกฝ่ายแล้วกลิ่นยาตรงแม่มา เลย มองความฝันสำเร็จไปแล้วขั้นหนึ่งแต่ยังมีอะไรที่อยากทำอีก วันเกิดปีนี้อายุครบ ยี่สิบเอ็ด ปีถือเป็นปีที่ได้จัดงานวันเกิดใหญ่ที่สุดท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก อาทิวันเฉลิมสำรุ่นคือหน้าตาดีทุกคนเลยถ้าน้องแม็กซ์มา ด้วยนี่คือครบเซตความหล่อเลย ลำยองเลิกกินหญ้าตรงด้วยค่ะ ลูกดังแล้ว ลูกแม่ลำยองปังมาก ลำยองลูกดังแล้วแม่ เลิกเล่าได้แล้วนะ ลูกแม่ลำยอง เติบโตอย่างมีคุณภาพ เป็นต้น